ครับ สวัสดีครับ ช่อง GhostDog ครับ วันนี้มาเปลี่ยนโช้ค SPN นะครับ ก็ไม่รู้ว่าของแท้หรือเปล่า <laughs> สั่งจาก Shopee นะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ใหม่กิ๊กเลย กล่องมันเขียน Made in Thailand นะ อันนี้ก็เขาปรับมาแล้วเนาะใช่ไหม ปรับมาประมาณหนึ่งเซน เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันไม่รู้ใช้ดีป่ะนะฮะ ใช้ไม่ดีก็ซื้อใหม่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะรถกันนะฮะ ครับทำการรื้อแล้วนะฮะ ก็รื้อไม่ยากนะ แต่เหมือนจะแบบเอาทั้งรถออกเลย <laughs> อันนี้นะครับก็กำลังใส่นะ ต้องอาจจะต้องใช้ค้อนงัดงัดหน่อยนะครับ ครับก็ทำปานเปลี่ยนได้แล้วข้างหนึ่งนะ แต่ข้อเสียคือต้องงัดหน่อย มันใส่ไม่ได้ แต่เห็นรีวิวบอกใส่ฟินนะ ผมก็เลยเออ นึกว่าใส่ได้เลย ต้องมางัดหน่อยตัวนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวใส่อีกข้างหนึ่งครับ ครับติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะ ก็สูงกว่าของเดิมนิดหน่อยนะนะครับ สูงกว่านิดหน่อย แล้วก็นุ่มดีนะครับ ลองขับแล้ว โอเคเลยนะฮะ ติดตั้งแล้วสวยงามดีนะครับ ตามรูปที่เขารีวิวกันมานะ สวยงามดีนะครับ อ่า ก็สนใจก็ไปลองได้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าใช้นานๆกระบอกโช้คจะแตกไหม <laughs> เดี๋ยวต้องลองดู ถ้าแตกเดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ